สวัสดีค่ะ มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราพามาชมกับรถกระบะทำกินนะคะ พร้อมใช้สำหรับประกอบอาชีพได้เลยค่ะ เข้าไร่เข้าสวนได้บรรทุกได้ขายของได้นะคะ พาท่านไปได้ทุกเป้าหมายค่ะทุกที่นะคะ ใช้งานได้ปกติขับขี่ได้สบายมาในราคาหลักหมื่นเท่านั้นค่ะ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ Mazda Fighter Cab สองจุดห้า Super Saloon เทอโบ ปี เก้าเก้า นะคะ ภาษีพรบปี หกเจ็ด เครื่องดี นิ่ง ๆ น้ำไม่ดัน วิ่งทางไกลได้ พร้อมใช้งานค่ะ หน้าเดิมหลังเดิมนะคะ ภายในสวย คัสซีสวยไม่ผุไม่ดามค่ะ เครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบโรงงานนะคะ ขับขี่สบายใช้งานได้ปกติ สภาพพร้อมใช้นะคะ ห้องเครื่องแห้งๆค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ ช่วงล่างดี กระจกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้านะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ ภายในสวย แม็กสวยนะคะ คานหน้าเดิมๆค่ะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ แปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถบ้านแท้ค่ะ มาในราคาสุดคุ้มนะคะ สภาพสวยแบบเดิมๆค่ะ สีสันรอบคันนะคะ โดยรวมก็ยังดูดีค่ะ ถึงจะมีรอยแดดเลียบ้างนะคะ กับเบียดเสาด้านข้างมานิดนึงนะคะ ก็ตามอายุการใช้งานนะคะ มีบ้างผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้างนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ท่านใดสนใจรถกระบะคันนี้ไปใช้งานกันต่อนะคะ ท่านสามารถติดต่อคุยรายละเอียดกับผู้ขายโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย นัดหมายวันเวลากันด้วยนะคะ ล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ